มาคันแรกพี่น้อง โอ้ย นะครับ นี่เดิมครับ เดิมเดิมเดิม เดิมจริงครับ เดิมจริง ๆ ครับ นะครับ NC 131พี่น้อง NC 131ครับ เห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ มันเดิมๆบ่เคยแกะได้พี่น้องเด้อนะครับ มาประกบคู่กับ ET 9 ET 80พี่น้อง ET 80ครับ ของเขาคู่กันครับ เดิมๆแห้งๆนะครับ เดิมๆแห้งๆทดสอบแล้วพี่น้องแต่ยังมุ้ยเวลาล่างครับ <laughs> อย่ามันความเดิมหายไปเนาะเอาขายแบบนี้แหละครับ <laughs> ว่าสิล่างอยู่ครับสิล่างอยู่ฮะงามเมืองรอบๆครับโอ้ย สวยงามครับ สวยงาม สวยงามครับ นะครับโบผูบดามครับ เปลี่ยนตัวเดียวครับ นะครับ ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือนะครับ สายบีบเลี้ยวครับ สายบีบเลี้ยวฟังซ้ายมือครับ เปลี่ยนครับ แล้วก็ นะครับ เติม นะครับ เติมน้ำมันเกียร์เรียบร้อยครับ เช็คระบบเรียบร้อยครับพร้อมใช้งานแล้วครับ มานะครับอู้สลีนางฟ้าครับสลีนางฟ้าไปเรียบร้อยครับ ไปเรียบร้อยสลีนางฟ้า มีคนมาจับจองเรียบร้อยนะครับ บูเห็นบอกครับเพาครับเพาปืนใหญ่คู่ นะครับยางบิสโตนพี่น้องรับประกันครับมา300กิโลครับ <laughs> จากศรีสะเกษครับ made in ศรีสะเกษ city ครับ เรียบร้อยครับไปเรียบร้อยครับ คนขี่ยางว่าสั่นโอ้ยเหมาะเป็นยังครับเห็นบ่ครับ เหมาะมากๆมีหอดฟ้าท้ายพี่น้อง นะครับ ไปแล้วเด้อครับขั้นนี้คุณ ยังว่าอีกหลายคันนะครับ สาลี่ครับตัวนี้ก็สาลี่เหล็กพี่น้อง สาลี่เหล็กก็มีครับสาลี่เหล็กสายสาลี่นะพี่น้องเด้อเอาใจสายสาลี่ครับ สายสาลี่นั่นตัวนึงของผมกำลังสิเปลี่ยนหล่อตัวนี้ก็งามครับนี่ นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กล่างนะพี่น้องเห็นปะครับเหล็กล่างแต่ว่า ยางไปหลายครับนั่นนี่ ซื้อยางมาเรียบร้อยครับนี่ยางครอบกระทะครับ โอ้เสียนละบอลธรรมดานะพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับ เบิดหลายร้อยครับเฉพาะล้อยางครับสีลื้อออกครับเหลือแต่ข้องเหล็กหลักเฮ็ดสีนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้มีแหนบครับสลีเผาหน่อยมีแหนบ โอ้ยสายแลนครับ เห็นป่ะครับ สาลี่สาลี่มาเบิ่งอีกขั้นหนึ่งครับที่ผมจะโปรโมทมือนี้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับเจ้าบิ๊กฟุตครับพร้อมจำหน่ายครับ บิ๊กฟุตพร้อมจำหน่ายครับโอ้ยเบิ่งตาพี่น้อง นะครับ ไม่เป็นอุปสรรคกับการใช้งานครับ <laughs> รถใช้งานพี่น้องรถใช้งานครับ รถใช้งานรถใช้งาน แล้วก็ใส่งานมาอย่างนะครับดูเดือดครับขั้นนี้ครับถือว่า <laughs> ปกติอาที่อร่อยเนี่ยสิบ่ดูเดือดปานนี้นะพี่น้องนะครับสายตัวนี้ก็คือ นะครับ <laughs> สายขนใหม่ครับ นะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยครับ เก็บรายละเอียดเก็บสีซื้อปลอกแฮนด์มาใส่ใหม่ครับ เช็คระบบเรียบร้อยครับ พร้อมจำหน่ายครับ เอาจากบาทดีพี่น้องขั้นนี้ <laughs> ราคานะครับ เบาๆครับ เบาๆ เอาไป 23,000 พอครับ 23,000 บาท 23,000 นะพี่น้องเด้อ โอ้ย หาใช้ได้บ่ล่ะนี่ แต่ปกติหัวมันก็ 20,000 ละครับ คันแม่นปกตินี่ <laughs> โครง 3,000 พอครับ <laughs> อ่ะ คันนี้พี่น้อง คันนี้ของเดิมๆนะครับ ของเดิมๆครับ นะครับ เฉพาะโครงก็ 15,000 นะครับพี่น้อง 15,500 ครับ หัวกับ 8,500 นะครับ 8,500 พอครับ บ่แพงครับ ราคาเหมารวมกานะครับ 15 16 17 18 19 20 21 22 23 ครับ 23,000 ครับพี่น้อง 23,000 พอครับ ขายเอาก็เราน้อยๆ <laughs> ไล่ถือบ่ล่ะนะครับ <laughs> 15 กับ 8,500 ครับ เอา อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ยังเหลือหลายคันครับ ผุนสายสูบน้ำยังบ่โปรโมทครับ เดี๋ยวเฮ็ดเขาหน้าปังก่อน นี่ครับ คันนี้ผมปล่อยเรียบร้อยครับนี่ RT 90 นะครับ โครงสิงห์ โครงหยังเกาะ โครงกระทิงเหล็ก โอ้ย มอนสิงห์สยามครับ โครงกระทิงเหล็กปล่อยเรียบร้อยครับนะครับ ขอบคุณนะครับ ลูกค้าทางบ้านหนองทมครับ โอ้ย อาจารย์เมตตาชรินนะครับ มาอุดหนุนครับ เสียไปขนขี้ยางว่าซั่นนะครับ เพิ่นเอาความเสรีเหล็กเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรียบร้อยครับ คันนี้ครับ เห็นบ่ครับ เป็นล้อฐานกว้างนะครับ ล้อฐานกว้าง เหมาะกับแล่นในสวนนะครับ พี่น้อง นั่นแหละ เพิ่นเอาไปคู่กับตัวนั้นแหละครับ ตัวงามๆนั่นครับ ครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ โอ้ย มื้ออื่นสิได้ไปคำชะโนดพี่น้องนะครับ มื้ออื่นสิได้ไปคำชะโนดไปแก้บนครับ บนกับเพิ่นไว้ครับ